พาไปติดตามเรื่องของการจับกุมคดียาเสพติดที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวนะคะที่ได้มีการเผยแพร่มาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะว่าตำรวจสามารถที่จะจับกุมนะคะแฟนสาวของนักค้ายาเสพติดคนหนึ่งได้ค่ะขณะจอดรถอยู่หน้าบริเวณริมถนนนะคะของพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดโรงพักหาดใหญ่หรือว่าชุดตะวันเข้าจับกุมนะคะนางสาวอลิตาชัยแก้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะหรือว่าแอนนะคะซึ่งเป็นนักศึกษาสาวที่กำลังเรียนอยู่ชั้นปวสโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้คารถเก๋งเลยค่ะขณะจอดอยู่ริมถนนย่านเขตแปดในถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่หลังจากถูกแฟนหนุ่มก็คือนายณัฐวุฒินุ้ยเนียมนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีหรือว่าโกโก้ค่ะเป็นชาวตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทิ้งไว้ในรถเก๋งคันนี้แล้วก็หลบหนีไป ขณะที่ถูกตำรวจวางแผนล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็ทั้งสองคนขับรถยนต์เก๋งคันนี้หลบหนีแล้วก็พบว่าถูกนำมาจอดทิ้งไว้ริมถนนแต่มีเฉพาะนางสาวอลิตานั่งอยู่ในรถเพียงคนเดียวส่วนแฟนหนุ่มหนีเอาตัวรอดไปได้ค่ะ จากการตรวจค้นนะคะเจ้าที่บอกว่าพบไอซ์น้ำหนักกว่า หกสิบสี่ กรัมยาบ้ากว่า หนึ่งพัน เม็ดอาวุธปืน เก้า มม หนึ่งกระบอกกระสุน สิบหก นัดค่ะเจ้าที่ได้มีการตรวจยึดไว้พร้อมกับควบคุมตัวนางสาวอลิตาไปตรวจค้นที่ห้องพัก หนึ่งสามหนึ่งสาม ชั้น สิบสอง เอ ของคอนโดมิเนียมหรูกลางเมืองหาดใหญ่ซึ่งนางสาวอลิตาและก็นายณัฐวุฒิเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่มาได้กว่า สี่ เดือนแล้วก็ยังพบอุปกรณ์การเสพยาไอซ์อาวุธปืน สิบเอ็ด มม อีกหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนปืนอีก เก้า นัดค่ะเจ้าที่ได้มีการตรวจยึดไว้ทั้งหมด ระหว่างนั้นตำรวจก็ให้นางสาวอลิตาโทรศัพท์หานายณัฐวุฒิแฟนหนุ่มตามเบอร์โทรศัพท์ที่พิมพ์เอาไว้นะคะใน มือถือหรือว่าในโทรศัพท์โดยพิมพ์ชื่อแฟนหนุ่มว่าที่รักแต่ปรากฏว่าโทรไปยังไงผู้ชายคนนี้ก็ปิดเครื่องค่ะจนไม่สามารถติดต่อได้ทิ้งแฟนสาวให้รับเคราะห์กรรมเพียงคนเดียวเบื้องต้นตำรวจได้ควบคุมตัวนางสาวอลิตาดำเนินคดีในสามข้อหาค่ะคือร่วมกับนายณัฐวุฒิที่หลบหนีมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนนะคะไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ยังพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ไม่มีเหตุอันควรด้วยค่ะ